สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน คลิปนี้ก็ทายดวงในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับพิจิกธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปแมงป่องนะคะ เราเปิดไพ่ทาโร่กันนะคะสองสำหรับสำหรับตัวตนของท่านนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่เอ่อ Chariot กับ Hierophant นะคะ ก็เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับอาจจะเริ่มต้นทำอาชีพใหม่ๆนะคะ ลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คล้ายๆกับว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกันในเดือนนี้มีไพ่ The World เข้ามาในใบสุดท้ายนะคะ มีปัญหาอะไรก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีอะไรมาดลใจให้เราได้ไปเดินทางไปในทางที่มันถูกต้อง หรือไม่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 เจ็บตัวจนเกินไปนะคะ คล้ายๆกับว่าเราก็จะเหนื่อยๆนะคะ สิ่งที่ที่ที่เราจะทำนะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ ด้านการเงินก็จะได้เป็นอัศวินถือเหรียญนะ ม้ายืนนิ่งนะคะ มีการหมุนเงินเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะคะ คล้ายๆเงินหยุดนิ่งอ่ะ เงินมีให้หมุน แต่ว่าเงินที่ว่าจะได้เป็นลาภลอยมันก็ไม่ค่อยไม่พุ่งมาให้เราเห็นนะคะ แล้วเอ่อ มีไพ่ Justice สองใบนะคะ ก็ระวังเกี่ยวกับพวกเอ่อเอกสารไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือว่าการเงินนะคะ ธุรกรรมการเงินพวกคดีความนะคะ หรือว่ากฎระเบียบใหม่ๆที่เราเรียนรู้ คอมพิวเตอร์นะคะสำหรับบางคนก็ จะมีความรู้สึกในใจนะว่าไอ้สิ่งที่เราทำนี่มันคุ้มค่าหรือเปล่า เราได้รับมาเนี่ยมันยุติธรรมสำหรับเราหรือเปล่านะคะ เป็นคำถามคลุมเครือบางทีก็เป็นลักษณะการพิจารณาทำสิ่งที่มันดีที่สุดนะคะ ในตำแหน่งของเอ่อโชคลาภนะได้ไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ judgment นะคะ ได้ยินข่าวใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ข้างๆจะเป็นไพ่ Death อะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสำหรับนี้ก็จะเป็นตัวแทนของเขาก็คือเป็นไพ่นกฟินิกซ์นะ คือตายแล้วเกิดใหม่มีอาชีพใหม่ๆขึ้นมาให้เราให้เราได้แบบได้รับเงินนะคะ แล้วก็ judgment อยู่ในตำแหน่งโชคลาภก็หมายถึงว่าวิบากดีเข้ามานะคะ จะมีโอกาสมีเงินทองเขาให้มาให้เราใช้นะคะ คือเงินที่หรือว่าโอกาสหรือว่าโชคลาภที่จะได้เนี่ยจะได้มาจากตัวตำแหน่งของ judgment นะคะ เร่งเร่งการเงินเร่งโชคลาภเข้ามานะคะ ก็คืออยู่อยู่กับที่นะคะ ถ้าจะคิดจะหยุดที่ก็คือว่าอย่าไปทำบาปเพิ่มเติมนะคะ มีอะไรก็ที่ไม่พอใจก็เอ่อหันเลี้ยวยูเทิร์นกลับไปที่อื่นเลยนะคะ ไม่ต้องไปเผชิญหน้าตรงๆนะคะ ดวงเรากำลังดีนะคะ สิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามา ถ้าเราไปทำคือไพ่ใบนี้ถ้าเกิดว่าเราไป ไปทำในสิ่งที่มันแบบว่า ไม่ไม่ดีอ่ะเป็นทำ เรียกง่ายไปทำกรรมกรรมชั่วเนี่ย วิบากที่มันไม่ดีก็โอ้รีบส่งผลมาให้เลยนะคะ เลี้ยวแซงหน้าสิ่งที่ดีๆที่เข้ามานะคะสำหรับไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะคะ แต่คนที่จะเร่งทำบุญนะคะ ก็ไปไหว้พระ หรือว่านั่งสมาธิอะไรก็ได้นะคะ ตัวท่านเองได้ไพ่เกี่ยวกับเฮราแฟมพระสังฆราชเนี่ย เป็นคนที่ชอบเอ่อ ศึกษานะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีงามด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ บางทีก็ดีงามจนแบบว่าเออดีเกินประมาณนั้นไม่ค่อยซิกแซกเท่าไหร่นะคะ คนที่เริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ให้เอ่อ สำหรับโปรเจกต์ที่ท่านคิดว่าจะเก็บเป็นความลับนะคะ บางคนคิดจะออกจากงานหรืออะไรพวกนี้ก็ เอ่อก็เก็บความลับให้มากขึ้นนะคะ อาจจะความลับรั่วไหลหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรที่ยังไม่อยากให้คนรู้นะคะ รู้แล้วเราไม่สบายใจเนี่ยก็ระวังมากขึ้นนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามารวมถึงของหาย เอกสารหายข้อมูลหายอะไรพวกนี้รวมไปด้วยนะคะ ความรักก็ดีนะคะ มีไพ่ Empress นะคะ อาจจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ มีมากกว่าหนึ่งคนด้วย มี High Priestess เข้ามานะคะ บางคนก็โชคดีนะคะ ได้เจอคนที่แบบว่าเหมือนกับว่าดูมั่งคั่งกว่าเรา อาจจะรูปงามหรือว่ามีทรัพย์สมบัติเยอะนะคะ มีคนมาคอยช่วยเหลือนะ มีไพ่พระแม่โพธิ์ศพเข้ามาเนี่ย Empress นะคะ ตัวในตำแหน่งของอุปสรรคนี้ที่เล่าให้ฟังก็คือ Justice นะได้สองใบก็ระวังมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับพวกเอ่อ พวกคดีความอาจจะเป็นพวกธุรกรรมที่เรารอคอยอยู่อย่างเงี้ยบางทีก็แค่รอคอยมันนานเกินไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ตำแหน่งของการเดินทางได้ไพ่ Temperance นะคะมีโอกาสที่จะเดินทางเยอะมากแล้วก็มีเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ บางคนก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย Temperance นี่ก็หมายถึง Life Balance นะคะการจัดสรรอะไรให้มันลงตัวนะ ขวาซ้ายให้มันเท่าๆกันแล้วก็ชีวิตก็จะ happy นะคะถ้าถ้าแบบว่าไม่เท่ากันหรือว่าบิดเบี้ยวไปมันก็ชีวิตจะค่อนข้างจะเดี้ยงๆนะคะ มีไพ่ Hermit เข้ามานะ Hermit ก็หมายถึงฤาษีนะคะช่วงเวลานี้ก็อาจจะ ได้ไปวัดไปวานะคะได้ศึกษาอะไร ลึกลับพอสมควรนะข้างๆเป็น Magician นะคะ Hermit นี่เขาหมายถึงการเข้าไปทำบุญนะคะหรือว่าการที่จะต้องวิจัยหรือว่าทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งการคิดค้นทำอะไรใหม่ๆอาชีพใหม่ๆ แล้วก็ในตำแหน่งของค่าใช้จ่ายก็เป็น Hanged Man นะก็คล้ายๆกับพวกเอ่อ เอ่อรีรออยู่ยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะคะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะแล้วก็หมายถึงโอกาสที่ว่าเราจะมองเห็นนะคะบางคนเขามองไม่เห็นโอกาสนี้นะแต่เราสามารถที่จะมองเห็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาได้นะคะ ไพ่เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะรวมถึงความรัก หุ้นส่วนอะไรแบบนี้ได้ไพ่ Tower นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง รวดเร็วบางคนก็อาจจะได้แบบ มีอาชีพใหม่ๆเข้ามานะคะมีการเรียนการเรียนการศึกษาอะไรใหม่ๆเข้ามารวมถึงเอ่อพวกเอ่อศึกษาเกี่ยวกับพวกทางด้านจิตใจเนี่ยพวกวิญญาณจิตวิญญาณเลยพลังงานต่างๆพลังจักรวาลนะคะมี Magician ด้วยนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเอ่อ สาธารณสุขสุขภาพอะไรพวกนี้ความสวยความงามก็ถือว่าโอเคนะไปได้ดีพอสมควรนะ Magician ก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่าทำอะไรติดขัดก็จะมีคนมาช่วยเหลือเนาะ ทั้งสิ่งที่เป็นบุคคลด้วยนะแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่ามีไพ่ The World เข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นเก่งพอสมควรนะนะ แล้วก็มีไพ่ Strength เข้ามาก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยทางร่างกายนะคะบางทีก็ Strength เข้ามาก็หมายถึง กับหัวก็ระวังทางด้านสุขภาพนะคะหรือว่าอาจจะมีภาคบูมากเป็นพิเศษนะคะบางทีเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ความใจร้อนด้วยนะตัว Strength นะสรุปก็แล้วกันให้ระวังเกี่ยวกับพวกเอกสารการเงินนะคะโชคลาภได้ดีได้ไพ่ Judgment นะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีอาชีพใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ก็คล้ายๆกับเราได้เป็นไพ่ Chariot กลับหัวนะบางอย่างก็จะดูนิ่งๆนะคะมันเป็นอาจเป็นช่วงเวลาที่ว่าเราควรจะนิ่งนะ นิ่งแล้วก็จะได้โชคเข้ามานะคะ บางคนบางคนก็เป็นเกี่ยวเรื่องที่อยู่อาศัยด้วย ความรักนะคะก็ระวังเออก็ก็เลือกเลือกเอานะคะ มันมีทั้งไพ่ที่เป็น Empress ที่เป็นจักรพรรดินีแล้วก็เป็น High Priestess นะคะ อาจจะเจอคนที่อายุมากกว่า หรืออายุต่างกันมาก หรือคล้ายๆกับว่าต่างชาติต่างภาษา หรือเจอคนที่หลอกลวง หรือคล้ายๆรักซ้อนซ่อนรักก็ได้นะคะ ดูไพ่ Oracle สักใบหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นไพ่ Time for a nap ไพ่แห่งแบบการพักผ่อนนะ การหยุดนะคะ เป็นสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดเจ้าเล่ห์นะคะ เขาก็ยังพักผ่อนนะ เอาแรงไว้ก่อนเนอะบางอย่างทำไปมันก็ไม่คุ้มค่านะ เสียเวลาเสียพลังงานของเราเปล่าๆได้เบอร์สองสี่ดาวจันทร์กับดาวพุธนะคะ เป็นคู่มิตรกันนะ ก็มีความสุขนะคะ ก็คือคล้ายๆกับว่าเออบางอย่างคุณก็ไม่ต้อง รีบเร่งจนเกินไปเขาให้คุณพักนะ พักอันนี้ก็คือว่าพอตื่นขึ้นมาคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีๆ อาจจะแบบว่าเราอาจจะว้าวสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางทีก็การพักนี่อาจจะหมายถึงการนั่งสมาธิก็ได้นะไม่ใช่หมายถึงนอนอย่างเดียวนะคะ การนั่งสมาธิการเยียวยาจิตใจการศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะเกี่ยวศึกษาเกี่ยวกับด้านจิตใจอ่ะเหมือนกับเขาค่อยพักกายแล้วก็พักใจด้วยนะคะ อันนี้รวมทั้งถึงหน้าที่การงานและถึงถึงเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ กับคนรักหรือกับคนที่ว่าเราต้องแบบติดต่อด้วย โอเค รวมแล้วก็ถือว่ามีความสุขนะคะ ไม่ต้องรวดเร็วจนเกินไปนะ พักบ้างนะคะ แล้วก็จะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามามีโชคลาภเข้ามานะคะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้นะคะ ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ